ค่ะ
แต่อันหนึงที่ตอนนั้นที่จำได้เลยค่ะว่าที่คนแบบนี่มากคือคอลัมน์ดูดวงเขาบอกดูดวงเล่มเนี้ยแม่นมาก
อ๋อครับ
มีชื่อเสียงเรื่องด้านนี้ว่าอ๋อของคู่สร้างคู่สม
ใช่ใช่ใช่
ชื่อ
ใช
แม่นมาก
คอลัมน์
่
อุตราศาสตร์คือเป็นเพื่อนเรียนหนังสือมาด้วยกันที่บ้านวิทยาลัยครูบ้านสมเด็จเจ้าพระยาและเขาก็ไปบรรจุที่อีสานเขาก็ไปเรียนการผูกดวงดูดวงกับ
อืม
เจ้าอาวาสวัดหนึ่งคือเป็นคนที่ดูดวงที่มีครูบาอาจารย์
ค่ะ
แล้วก็ มีกฎเกณฑ์ที่ยึดมั่นมากความแม่นของเขาเนี่ย มีคนเขียนจดหมายมาถึงผมบอกว่าคุณดำรงคะ หนูอยากให้เขาชื่ออุตราศาสตร์นะฮะหนูอยากให้อุตราศาสตร์ดูดวงผิดบ้าง คือที่ดูไปถูกหมดครั้งแรก ดูไปว่าจะมีเหตุการณ์เคราะห์กรรมเกิดในครอบครัว สามีประสบอุบัติเหตุตาย
อ๋อ
นะฮะเอาละหนึ่งเล่มออกไปแล้วเล่มถัดมาดูอีกว่าคนที่เกิดวันนี้ถึงนี้เนี่ยระวัง ใน10 วันนี้อาจจะต้องแต่งชุดดำอีก
โอ้ย
ก็ใหญ่คนนี้ก็เจออีกเป็นญาติอีกนะครับอุบัติเหตุทั้งนั้นน่ะ
ค่ะ
เจอถึง3 ครั้งก็เลยบอกว่าอยากให้ดูดวงผิดบ้างเพราะดูมันถูกหมดนะครับ
เออ ค่ะ
เหตุผลอะไรฮะที่ตอนนั้นเราถึงตัดสินใจว่าหยุด คู่สร้างคู่สมดีกว่าทั้งที่มันเป็นชีวิตและจิตใจของเรา
พูดตรงๆนะเลิกนี่รายได้มหาศาลมันก็หายไปต่อเดือนนะฮะแต่ไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นเลยคิดแต่ว่า
ค่ะ
สบายใจไม่ต้องทำไม่ต้องเป็นภาระไม่ต้องมานั่งคิด จะกินจะนอนจะอะไรคิดกินอาหารนี่ก็คิดว่า
อืม
เอาไปลงดีไหมเนี่ยแล้วก็ตอนที่จะลงคู่สร้างคู่สมเนี่ยนึกอยู่ตั้งนานเอ๊ะเล่มนี้จะเอาใครเป็นปกดีเฮ้ยเราทำมาตั้ง37 ปีแล้ว38 ปีแล้วขอลงเป็นปกคู่สร้างคู่สมสักทีเหมือนกัน
นี่คือ
ค่ะ
นี่คือปก
นี่
ปก
สุดท้าย
ปกเล่มสุดท้ายครับขอ
สุดท้าย
อ๋อ
แนะนำว่าใครมีให้เก็บไว้นะครับ เพราะว่าผมได้ข่าวว่าคู่สร้างคู่สมเนี่ยเดี๋ยวนี้มันเป็นแอนทีคแล้ว
<laughs> ค่ะใช่
นะฮะ เจ้าหน้าที่ของรายการเนี่ยไปหาหนังสือคู่สร้างคู่สมไปซื้อมามีอยู่เล่มหนึ่ง ราคาตั้ง500 บาท
อื
โอ
ม้ค่ะ
เล่มนั้นปกคือคุณธงชัย คุณเบิร์ต
อ๋อค่ะ
อันนี้ก็เป็นกุศโลบายของผมอีกเบิร์ตเนี่ยเขาดังมากและเขามาแสดงหนังเรื่องคู่กรรม
ค่ะ
ผมก็เชิญเบิร์ตมาถ่ายตอนนั้นเนี่ยใครสร้างหนังทีวีเนี่ยก็จะต้องวิ่งเต้นมาขอเอาดาราออกปก
อืม
นะครับดาราออกปกของผมเนี่ยง่ายเอา พระเอกนางเอกหัวชนกันแล้วก็ยิ้มให้กล้อง ง่ายนิดเดียวไม่ต้องมาท่าเอียง
<laughs> ถ่ายง่าย
แต่เห็น
ค่ะ
ยิ้ม
บอกว่าอันหนึ่งคือตาต้องมองกล้อง
ตาต้องมองกล้องเพื่อทักทายคนจะซื้อไงฮะคนที่เดินผ่าน
ทุกเล่มตาต้องมองกล้อง
นะฮะมันทุกอย่างเนี่ยมันต้องมีความคิดสร้างสรรค์อยู่
ซึ่งในวันที่ตัดสินใจทำคู่สร้างคู่สมเล่มสุดท้ายจริงๆต้องบอกว่าเราก็ยังเป็นแชมป์อยู่เลยนะคะแต่คนอาจตัดสินใจว่าไม่เป็นไรอย่างน้อยมันจบอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว
ครับ ครับผม เลิกซะตอนเป็นแชมป์เนี่ยดีกว่าว่ามันไปไม่รอดแล้วก็เลิกนะฮะ
ค่ะ